สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีร้อยรอบพันรอบ ไม่เป็นไรนะ ขอให้สวัสดีครับ โอ้ เขาเรียกว่าสวัสดีตอนคันแลงครับผม โอ้ย แก้บ่ แก้บ่ โอ้ย แบบคันรถสุกแนวแก้ครับ <laughs> แก้เพื่อความมีแฮง วันนี้ผู้บ่าวมาแก้นะครับเนาะ จะมาไต่จิ้งหรีดครับ ต้องบอก ผัวเขาหลับไปไต้หวัน ตัวฉันหลับมาไต่จิ้งหรีด มาถึงเวลาที่จะกลับบ้านกลับพระนครแล้วครับเนาะ พอได้แก้ครับ พอได้แก้นี่แหละ หากินกับหมาลูกกันแล้วสีกันแซ่บเบิดไปหน่อยกับวันผมนี่แหละ ดูเรื่อง ถ้าเราก็ทางเมียเขาเถอะล่ะ โอเคนะครับเนาะ เราจะไต่ไปเรื่อยๆแล้ว ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ โอ้ย ร้อนแทบแย่ แนวแก้ผมก็เสียครับผม โอ้ย นอนๆ แก้เพื่อความมีแฮงเท่านั้น จบให้ ถ้าใครแก้แล้วไม่มีแฮงอย่าแก้ครับผมนะ ผมแก้แล้วผมมีแฮง ผมแก้ครับ โอ้ย นะ แก้เพื่อการบันเทิงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมแก้เพื่อความมีแฮงครับ นี่ครับ เนี่ยหนึ่งตัวครับ นี่ เห็นไหม นี่จะเป็นจิ้ถนนะครับ บ้านผมเรียกจิ้ถน บ้านคุณเรียกจิ้งหรีดหรือจิ้รอหรือจิ้อะไรอะไร